cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานไฟ Tower Light Tower Light XH ห้าสิบ กันน้ำสองสีแดงเขียวพร้อมเสียง ปรับไฟติดค้างและปรับไฟกระพริบได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแท่งไฟสัญญาณนะฮะแบบสองสีใช้ไฟเลี้ยงเป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะสามารถปรับ ให้ไฟเขาเป็นแบบติดสว่างค้างหรือว่าเป็นแบบกระพริบก็ได้ รวมถึงเสียงด้วยนะฮะเราสามารถปรับเสียงเขาเป็นเสียงสัญญาณเตือนยาวตีหรือว่าเป็นเสียงจังหวะแบบ ตีตีตีแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะอ่าโอเค ตัวนี้ นะลักษณะภายนอกเขาจะประมาณนี้ ตัวนี้ตัวฐานนะสามารถปรับอย่างนี้ได้ อ่ะ ในเวลาติดตั้งนะฮะตอนแรกเขาจะมาในกล่องเนี่ยเขาจะแยกกันมาแบบนี้ ให้ผู้ใช้งานทำการ ร้อยสายลงไปด้านล่างนะมันจะหมอมาด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็ประกบลงไป ส่วนเดี๋ยววิธีการปรับโหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีตอนท้ายแล้วกันนะ อ่ะโอเค มาดูเรื่องสายก่อน สายนะฮะเขาจะให้มาทั้งหมดสี่เส้นสำหรับรุ่นสองสีนี้ สายหลักจริงๆนะ ที่ห้ามมีสายไหนไปยุ่งเลยคือสายสีเทา ถ้าตีเป็นไฟ ดี ซี ตัวนี้คือไฟอ่าเส้นกราวไฟลบนะแต่อันนี้เป็น อ่าไฟบ้านเนาะไฟ เอ ซี เขาจะไม่มีขั้วที่ตายตัว เวลาไปใช้งานนะฮะตัวนี้อยู่ฝั่งหนึ่งส่วนที่เหลือต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะตัวหนึ่งเป็น L ตัวหนึ่งเป็น N แบบนี้ต้องแยกกันนะโอเคส่วนสายที่เหลือล่ะสีแดงเป็นของไฟสีแดงสีเขียวเป็นของสายสีเขียวส่วนสายสีม่วงเป็นของ อ่าตัวไฟตัวเสียงสัญญาณ buzzer นะฮะอืม โอเค ส่วนวิธีการเชื่อมต่อนะ เราได้ขึ้นวิธีการเชื่อมต่อไว้เมื่อตอนต้นวิดีโอแล้วผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับไปดูได้หรือว่าจะไปพร้อมผมเลยก็ได้นะฮะอุปกรณ์ที่เราจะใช้มีอะไรบ้างบอร์ดทดลอง หนึ่งตัว แล้วก็จะมีสายไฟอันนี้เป็นสายไฟบ้านปกติ พร้อมข้อต่อแยกสายไฟแบบนี้นะอย่างที่บอกไปนะว่า เขาจะมีสองเส้น L กับ N ต้องใช้ข้อต่อสองตัวแบบนี้นะ อ่าแล้วก็จะมีตัว สายสายพินนะสายไฟเรียกสายพินแบบนี้ เอาไว้ต่อลงบอร์ดทดลองเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการ เริ่มเชื่อมต่อเลยแล้วกันนะตัวไฟผมขออนุญาตวางไว้แบบนี้นะจะได้เห็นชัดนะ ขอแยกสายนะ โอเค แยกมาแบบนี้ ไปอยู่กันคนละฝั่งเลย ไฟ เอ ซี จะไม่มีขั้วที่ตายตัวนะฮะมันไม่มีบวกหรือลบที่ชัดเจนมันเป็น L กับ N เฉยๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเราต่อเนี่ยเราสามารถสลับได้นะว่าจะให้สีเทาอยู่ฝั่งนี้หรืออยู่ฝั่งนี้ก็ได้ แต่หลักๆคือ สายสีเทากับสายสีต่างๆพวกนี้ จะต้องอยู่คนละฝั่งกันนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาสายสีเทาลงที่ฝั่ง สายสีน้ำเงินแล้วกันนะส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมจะให้มาลงฝั่งนี้ อันนี้เอาเป็นสายสีแดงลงนี่สายสีเขียวลงนี่ ไม่ลงติด โอเคอันนี้แต่ว่าสายเสียง buzzer ผมจะยังไม่ต่อเข้านะเพราะว่าถ้าต่อลงไปเลยอ่ะผู้ใช้งานจะไม่ได้ยินเสียงผมนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ซ่อนกันเดี๋ยวมันจะเผลอขึ้นไป อยู่ข้างบนนะโอเค ผมจะทำการจ่ายไฟเลี้ยงเข้าไปแล้วนะ มันจะมีไฟติดขึ้นมา ปึ๊บอ่ะ จะเป็นไฟแบบนี้อันนี้คือยังไม่ได้ปรับโหมดนะมันจะเป็นไฟที่ ติดสว่างแบบนี้เลยไม่มีการกระพริบประมาณเรื่องของเสียงนะฮะเรื่องของเสียงนี้ผมจะใช้สายสีม่วงค่อยๆจิ้มลงไปนะ อ่าประมาณนี้ นี่คือในส่วนของเสียงที่เรายังไม่ได้ปรับโหมดต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการปรับโหมดกันขออนุญาตถอดออก วิธีการปรับโหมดนะฮะให้เราทำการหมุน นะจับจับตรงนี้ไว้มันจะมีข้อต่อแยกอยู่ให้เราหมุน ปึ๊บไปอย่างนี้แล้วก็ดึงมันออกมา จะเห็นได้ว่าภายใน จะมีสวิตช์สำหรับปรับโหมดอยู่สามจุดอันแรกเป็นของสีแดงตรงนี้ส่วนซ้ายนะเป็นของสีเขียวส่วนฝั่งขวาเป็นของสีอ่ะเป็นของสายเสียงของ buzzer สายสัญญาณเตือน นะผมจะลองปรับสวิตช์แค่ สีแดงปึ๊บขึ้นมาแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมผมปรับขึ้นมาแล้วตรงนี้ นะกับเสียงจะปรับลง ปึ๊บ นะ จะพยายามให้มันโฟกัสนะแป๊บนึง อ่า โฟกัสละ จะเห็นได้ว่าด้านล่างจะปรับลงมาอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันด้านบนจะคนละตำแหน่งนี้ นะ โอเคแล้วจากนั้นก็ใส่ประกอบลงไป หมุนให้แน่นปึ๊บอ่าแบบนี้เรียบร้อย ต่อมาก็ทำการ เช็คสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะเพราะนี้สายหลุด <laughs> นะเดี๋ยว เหมือนเดิมนะผมจะยังไม่ต่อสายเสียงนะฮะไม่งั้นจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดเลยเสียงมันค่อนข้างที่จะดังอยู่ อ๋อสายมันอ่อน ปึ๊บอ่ะแบบนี้โอเคแล้วก็ทำการสายไฟเข้าไปใหม่ จะเห็นได้ว่าไฟสีแดงจะติดกระพริบนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมแบบนี้ต่อมาเรื่องของเสียงเมื่อกี้ตอนที่ก่อนที่เราจะปรับโหมดมันเป็นเสียงสัญญาณเตือนยาวนะอันนี้มาดูอีกทีนึง จะเป็นเสียงสัญญาณเตือนแบบนี้นั่นเองนะครับนะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ